ตอนนี้ลอตเตอรี่ใบเท่าไหร่
ใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่าทำไมใบละหนึ่งร้อยบาทนี่เขาลดราคากันหมดแล้ว
อ๋อ เวลานี้คือหวยล็อตเก่าเนี่ยหนูยังรับมาใบละเก้าสิบห้าบาทตอนนี้
อืม
แล้วโควต้าของเขามาเก้าสิบสี่บาทห้าสิบหนูต้องมาให้เถ้าแก่หนูอีกสองบาทต่อหนึ่งใบ
อืม อืม
เท่าแก่คือใคร
คือรับจากยี่ปั๊วมาอีกทีนึงอะค่ะ คือคนที่พาหนูมาขายที่นี่
เออ
สรุปก็คือหนูรับใบละ
เก้า
รับมาใบละ
เก้าสิบเจ็ดบาท
สิบสี่ เก้า
เก้า
ตอนนี้
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทแล้วทำไมตอนนี้ขายที่จริงเขาขายร้อยสิบบาททำไมตอนนี้ถึงขายร้อยเดียวอ่ะ
จ้ะ อ๋อ หนูลดราคา หนูอยากจะกลับบ้านหาลูกแล้วค่ะ
อยากกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหน
ลูกหนูป่วยอยู่กำแพงเพชรค่ะ
อ่ะ
ให้อีกทีนึงค่ะ แล้วหนูมากับอาเขา
เหรอ อาอาเขาอยู่ที่ไหนต่อเดือนต่องวด
ก็ งวดหนึ่งประมาณต่อคนนะคะ แล้วแต่เราเราจะลงลอตเตอรี่กัน
ถ้าเอาขายเอาขายหมดอ่ะ
ขายหมดนี่หนูได้สี่พันกว่าบาท สี่พันห้า
อ๋อต่องวดสี่พันห้าใช่ไหม
ต่องวดใช้เวลา
จ้ะ
เออ
ขายประมาณสิบห้าวัน
จ้ะ
ใช้เวลาขายกี่วัน
ใช่ไหม
ประมาณสิบห้า
ประมาณสิบห้าวันต่องวดไงก็คือ
ก็ประมาณวันที่ยี่สิบอะจ้ะ
เอ้ย
ถ้านั่นจริงๆอาแต่วันที่หนึ่งนี่เอาหวยออกแล้วเรากลับบ้านประมาณสามวัน
ไม่ใช่วันนี้วันที่หนึ่งหวยออกแล้วอ่า
เราก็จะรีบลงมาขายต่อ
สามวัน แล้วก็รีบมาขายต่อประมาณที่ห้าที่หก
จ้ะ
ประมาณนั้นอ่าหลังจากที่ห้าที่หกก็ขายไปเรื่อยๆ
จ้ะ ค่ะจนถึง
จนกว่าจะถึงวันที่สิบหกกรกฎาค
ค่ะ
มอ่าขายแล้วก็กลับบ้านอีก
จ้ะเหมือนเดิม
อืม เออ
แล้วหลังจากที่เขามีการลดราคาหวยแล้วรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ก็
อืม
ตอนนี้หนูก็ว่าดีขึ้น เพราะว่าเพราะทุน
หมายความว่าหวยชุดเนี้ยที่เราขายเนี่ยปกติหมดหรือยัง
ปกติตัวนี้ต้องหมดแล้วจ้ะ
ก็แสดงว่ามันมีผลกระทบ
อืม
มากเลยค่ะ
มากเลย
ผลกระทบที่ว่าลอตเตอรี่หาย
เหลือเยอะเลยนะ
จ้ะ คนเขามาซื้อเขาก็กลัวจะเป็นลอตเตอรี่
อ่าที่หายไป
ที่ตกหล่นที่หายไปที่ถูกอายัด
อืมอืมเออ
ค่ะ แล้วพอดีเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวซื้องวดหน้าดีกว่างวดหน้าแปดสิบบาท
อ๋อ
อืม
รอไปซื้องวดหน้า
เขา จ้ะเขาก็อยากได้คือใบละแปดสิบบาทงวดนี้เขาก็เสี่ยงกลัวลอตเตอรี่หาย
งวดนี้ซื้อไปก็เสี่ยง อืม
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 บางคนที่เขารู้ว่าทางภายนอกทางคนเขารู้เขาดูข่าวเขาบอกโอ้ยซื้อไปเถอะราคานี้กว่าเขาจะเดินมาขายเราได้แต่ละบาท
อืม
ก็เหนื่อย
แต่ละวัน
รวมกันคือผลเฉลี่ยคือแบ่งกันงวดละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคน
อ๋อคือพูดง่ายว่า เราพอถึง พอหมดปุ๊บไปอยู่บ้านสามวัน
จ้า
พอจากบ้านสามวันพอก็ก่อนนั้นก็ไปรับหวยที่กรุงเทพ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเช่าบ้านเช่าอยู่ที่สัตหีบใช่ไหม
จะจะ
อืม
ก็ขายจนกว่าหวยจะหมด
จ้า
จะเป็นวงรอบอย่างนี้ตลอด
จ้าจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อื
อืม
มชีพอาชีพขายหวยดีไหม
ก็ดีจ้ะ
เอาแปดพัน
หาค่ากินค่าอยู่ก็เหลือสัก
แปดพันค่าเช่าบ้านเฉลี่ยกันแล้วก็
ก็งวดละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคน
อ๋อค่าเช่าอ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบอืม
ค่ะ แล้วก็ค่ากินอีกข้างหน้า
หกเจ็ดพันที่เหลือ
ต่างหาก จ้ะ
คนที่ไปรับก็จะเป็นเจ้าของไปรับมาเองแล้วมาเฉลี่ยให้เรา
ค่ะเป็นเถ้าแก่มาเฉลี่ยให้เราแล้วแต่เราจะลง
เป็นเท่าแก่
รู้จักไหมเท่าแก่
เท่าไหร่
เถ้าแก่ปล่อยให้อา
จ้ะ
อืม
ก็ได้ส่วนหนึ่ง
จ้ะเขาก็ได้ใบละสองบาท
อา อ๋ออาได้อาใบอาอาได้สองบาท
จ้ะ
อืม
ที่อานะคือ
มาส่งให้เราขาย
ส่งเฉยๆอาไม่ต้องทำอะไร
ส่งเฉยๆเขาไม่ได้อะไรคือก็เอาแค่ค่ารถให้เราเอาค่ารถ
ส่งพอ พอพอ
ครั้งหนึ่งอะที่
รวมกันแล้วเนี่ยประมาณกี่ฉบับ
รวมแล้วที่อาอ่า
อ๋อหนูด้วยรวมกันหมดแล้ว
สิบคน
เห็นไหม
สิบกี่คนสิบเท่าไหร่
ของของหนูนี่มามาแค่สี่คนจ้ะ
ร้อยห้าสิบ
กี่ใบอ่ะ
จ้ะห้าใบ
ห้าใบห้าร้อยห้าสิบก็คือ
ร้อยห้าสิบห้า
ตกใบละร้อยสิบ
ใบละร้อยสิบ
ใบ ถ้าถ้าสิบใบ
ค่ะสิบใบประมาณพันสองที่เขา
พัน
เราลดเขา
ขายกัน
อ๋อขายพัน
จะลดให้นะ
จ้ะ
อ่าพันสอง
มันมีถึงสูงสุดเท่าไหร่ยี่สิบใบ
จ้ะ
ใช่ไหมกี่ใบสูงสุด
ยี่สิบ
ยี่สิบใบขายเท่าไหร่
สองพันสี่ได้ไหม
ประมาณนั้น